น้องน้องหาความรู้หน่อย
โง่นะคะ
เออขอผมอธิบายนี่แล้วกันนะ
อ่า อ่า
คือการเดินทางของสสทั้งหมดเนี่ยครับไม่ว่าคุณจะขึ้นรถเมล์นะครับหมายถึงหมายถึงรถบขสนะ
อืม อ่า อ่า
เครื่องบินนะครับ
อ่า
เรือหรือนะรถไฟนี่นะครับ
ที่
คุณเนี่ยนะครับได้ขึ้นฟรีในตอนขึ้นครับแต่แสว่ารายจ่ายนั้น <laughs> เก็บที่รัฐสภานะครับ
รัฐสภา
อ่า
รายรัฐมนตรีก็เหมือนกันนะครับเดินทางเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยสั่งอะไรก็ได้นะครับมีค่าใช้จ่ายที่จะเป็นภาษีอากรจะต้องไปจ่าย
เป็นเป็น ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเที่ยวบินพิเศษถ้า
มันไม่ขาดทุนเป็นเที่ยวบินพิเศษเขาอาจจะลดราคานี่เป็นสิทธิ์ของเขา
อ่า พี่คือเพราะว่าจะลดจะลดราคาเพราะว่าซื้อเป็นลูกค้าประจำลูกค้า
เออ เอ้าเออ
อืม
รายใหญ่
ใช่อีกประเด็นหนึ่งเอาง่ายๆเนี่ยนะบริษัทของพรรคพวกกันเนี่ยนะ
เออ อ่า
เป็นลูกค้าที่บินกับการบินไทยเนี่ยยาวปีหนึ่งเนี่ยบินเป็นร้อยเที่ยวเพราะมีคนเดินทางเยอะเนี่ย
อืม
อ่า
คุณรู้หรือเปล่าว่าเรตติ้งที่เขาได้เนี่ยมันถูกขนาดไหน
พี่ไม่ต้องคือเขา
อืม
เออราคาเขาต่ำมาก
จะมีเรียกเขาเรียกจะมีโปรแกรมอ่าโปรแกรมอ่า
โปรโมชั่น
อ่าไม่ใช่คือลักษณะของ
เออ
membership เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมบินการบินไทย
อืมอืม
อืม
อืม
จนมีคะแนนเนี่ยประมาณสี่แสนไมล์
มีสะสมใหม่สะสมใหม่เนี่ยอืม
สะสมไมล์ในสี่แสนห้าแสนไมล์พี่ เราก็สามารถที่จะมีบินสิทธิ์บินฟรีเพราะมันเป็นการโปรโมชั่นให้เรียกทำให้ลูกค้ามีความจงรักภักดีต่อสายการบิน
ไม่ ไม่มดแดงนั้นเป็นโปรโมชั่นที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ compensate ให้แต่ลักษณะที่ผมพูดขนาดนี้เขาเรียกว่า
เขาเป็นอ่า
corporate rate
อ่าเขาก็มี corporate rate
อ่า corporate rate นี่ราคาต่ำนะครับเพราะเขารู้ว่าบินกันเยอะ
เวลาสมมติ ผมอย่างสมมติว่า
อืม
ดีกว่าการบินไทยปล่อยที่นั่งว่างอ่ะเอางี้แล้ว
อ่า
อืม
กัน
อ่าสมมติพี่ผมผมไปต่างประเทศเนี่ยผมไปอย่างผมไปสิงคโปร์เนี่ยสมมติผมไปธนาคารผมธนาคารเขาจะถ้าเกิดว่าเราไปคนเดียวไปไปโดยเป็น
เออ
individual ไปคนเดียวเนี่ยพี่มันจะได้
อืม
rate ที่แพงแต่ถ้าบอ
อืม
ใช่
กว่าเราเป็นลูกค้าของผมเป็นลูกค้าของ
เออ
อ่าเป็นลูกค้าของ Citibank
อืม
อืม
คุณได้ corporate rate ทันที
เขาจะมี corporate rate เขาแล้วก็หนึ่งก็หนึ่งอาจจะได้เป็นอัปเกรดเป็น
อืม
อืม
เป็นห้องเป็น club suite อ่า
เป็น business เป็นห้องอะไรเงี้ยเออ
อ่าเป็นเป็นคลับเป็น
อืม
club room
ง่ายๆเลยนะคุณมดแดงคุณมดแดงเนี่ยจองตั๋วเครื่องจองโรงแรมเนี่ยนะถ้าคุณจองผ่านด้วยทัวร์คุณเองเนี่ยแพง
อ่า ครับ แพง
แต่คุณผ่านบริษัท agent ปุ๊บคุณถูกรวดมาเลยอ่ะ
ก็มันเป็นปกติเพราะว่าเขา
มันเป็น corporate rate
อ่า
อืม
เสร็จแล้วคือ
แล้วแล้วแล้วไอ้ตัวนะแล้วไอ้น้องคนนั้นมันบอกว่าอันนี้เป็นการค่าใช้จ่ายเลยผมว่าคุณต้องเรียนให้ม
อ่ะ
มันมีอีกมันมีอีกนะ
าก คุณคุณกระจอกมากเลยนะคุณเป็นเป็นเป็นผู้สัมภาษณ์ไม่ได้อะข้อมูลคุณต่ำมาก
เรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้นี่วิทยากรเชียงกูลเนี่ย
ตามตามแผลด้วยเหรอ
บอกว่า ควรจะลดสส ควรจะลดเที่ยวอาจจะเดินทางแค่เที่ยวละครั้งเดือนละครั้งก็พอ
อ้าว
เขาเขานี่วิทยากรพูด
คุณวิทยากรผมไม่เข้าใจนะโอ้ผมเข้าใจอ่ะคุณสอนเรื่องเดียวอ่ะนะแต่คุณไม่รู้ว่าคุณไม่ได้บริหารคอมพานีหรือเปล่า
ไม่ พี่ ไม่พี่เดี๋ยวก่อนนะ
บอกจะให้จะให้ลดการเดิน
คือเดี๋ยว
อย่าให้ผมว่าเลยนะก็เป็นคนที่ที่เคารพนับถืออยู่
ทาง เนี่ยเพราะว่า สส สส
เออ
ไม่
เดินทางเดินทางใช้สิทธิ์สสบ่อยเขาคงเข้าใจว่าสสเดินทางบ่อยเนี่ยฟรีมั้ง
พี่แล้วไม่ไปเป็นอาจารย์ได้ยังไงมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเอาคนซึ่งไม่มีความรู้ไปเป็นอาจารย์
ไม่ ไม่ตัวสสเขาเดินทางฟรีแต่ว่าเขาไม่ได้ฟรีนะครับรัฐสภามาเก็บตังค์เอาตังค์มาจ่ายนะ
อืม เออมี แล้วค่าใช้จ่าย
คืออันนี้เขาเรียกพี่
ครับเป็น expense
อันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นค่าถ้าเป็นในบริษัทเนี่ยมันเป็นค่าใช้
เออ
ใช่
จ่ายคืออย่างผมเนี่ยผมผมมีบริษัทใช่ไหมพี่
ใช่ เออ
ตัวผมมาเดินทางฟรีแต่
เออ
อ่า
บริษัทจ่ายเพราะว่าผมผลักคอสเนี่ย
อ่า
ใช่
เข้าไปที่บริษัท
เหมือนกันเนี่ยนะบริษัทนี้ให้พี่ออกไปเดินทางไป
อืม
อ่า
ต่างประเทศเนี่ยนะ
อืม
ใช่ครับพี่
ผมก็บอกตรงว่าผมไม่ได้ควักกระเป๋าผมไปจ่ายเองหรอกครับ เพราะว่าบริษัทเขาต้องเป็นคนจ่าย
บริ จ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ฟรี ผมแปลกใจมากๆเลยว่าคนในระดับนี้ไม่เข้าใจอย่างนี้อ่ะ
คือไม่พี่ คือมหาวิทยาลัยรังสิตทำไมมีอาจารย์ทำไมมีอาจารย์เนี่ยซึ่งเป็นคนที่โง่ไม่มีความรู้ไม่มีความรู้ไม่เป็นไรพี่
งงอ่ะ งงอ่ะ คือ เออ
ไม่สนใจที่จะขนขวายหาความรู้
ไม่ผมกลับรู้สึกว่าเขาพยายามทุกวิถีทางที่จะประดิษฐ์ประดอย
อ่าประดิษฐ์คำ
เออเขาเรียกอะไรคอนเทนต์ที่จะมาเล่นงานรัฐบาลเท่านั้นเองหรือครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่า มีปัญญาแค่นี้นะ
คุณมีปัญญานี่เหรอ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอบันทึกเป็นเป็นเป็นหลักฐานนิดนะฮะวันนี้ผมฟัง
เออ ครับ
อ่า
ตอนที่เดินทางมาอยู่ในช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
อืม เออ
ถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะฮะเอ้ยต้องมาแต่ทุ่ม
อ่า ทุ่มครึ่ง
สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะวิทยากรเชียงกูลออกรายการช่วงนี้นะของร้อยหนึ่ง
อ่ะ
ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือผมไม่ชอบเต้าเต้าแบบพวกเขา
เราไม่เต้าเราไม่
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบบูสกายไม่ได้แบบอ่ารายการ
ไม่ใช่
สายล่อฟ้านะครับและอย่างหนึ่งเดี๋ยวขออธิบายอธิบายเรื่องการบินไทยหน่อยคือเมื่อวานเนี่ย
อืมครับ
อ๋อ
ผมไปอ่านไอปิยะสวัสดิ์อมรนันท์
อืม อืม
เอามันมาว่าอะไรล่ะเออ
ซึ่งเป็นผัว ของสสของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่ง
ใช่
อืม
เคยเป็นดีดีเป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทยเมื่อ
อ่าอ่า อืม
อืม
ปี
คือก่อนก่อนที่ก่อน
ตอนมา
สมัยประชาธิปัตย์
ที่
สมัยประชาธิปัตย์อ่ะเออพี่
ละว่างั้นเถอะเออ
อืม
เมื่อวานออกมาด่าคุณสรจักรว่าบริหารยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีประสิทธิภาพนี่
อ่า อ่า อ่า
อะไรนะพี่มันชื่ออะไรนะ
ปิยะสวัสดิ์
ปิยะสวัสดิ์ปีห้าสี่อ่ะก่อนที่ตัวเองจะลุกไปอ่ะ
สวัสดี
ขาดทุนหมื่นล้านนะครับ
ไม่ไม่เห็นพูดสักคำอ่ะ
ก่อนเข้ามาเนี่ยบริษัทกำไรสองหมื่นล้านนะพี่
อ่าอ่า
พอตัวเองเข้ามาเป็นปุ๊บขาดทุนหมื่นล้าน และที่เขาขาดทุนเนี่ยสุดที่สองร้อยล้านหมื่นล้านกับสองร้อยล้านอันไหนมันมากกว่ากันก็โง่อย่างนี้อะสิถึงได้เป็นอดีตดีๆ
อืมก็ตอนนี้เนี่ยคือคือเขามามามาดูโดยรวมทั้งหมดเนี่ยแล้วดูจากการที่พวกเขาทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันนี้เห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมฮะ ม็อบที่สวนลุม ปูเข็ม
ฮะ
อืม
นะฮะ
ม็อบเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยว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 
ม็อบสวนลุมนี่วันนี้นี่มีแต่มีแต่มีแต่เต็นท์
พี่เดี๋ยวก่อนเรียกว่าม็อบได้ยังไง
เขาเขาเรียกกัน
ไม่คือผมมาบอกว่าตลาดคือไม่คือตอนแรกมันเป็นตลาดที่กำลังจะวายไอ้ม็อบสวนลุมอันนี้คือมันเป็นตลาดที่มันปิดแล้วแล้วมันก็พี่นึกออกไหมปิดแล้วเขาเขาจะเอาสแลนนะพี่มาพันรอบเต็นท์คือมันเป็นตลาดที่ปิดแล้วอย่าไปเรียกว่าม็อบเราจะเป็นรายการเราต้องพูด
ใช่ใช่รับเป็น
คือคือเห็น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 ป้าย
ความจริง
อืม
เอ่อ อะไรวิทยาลัยปทุมวัน สนับสนุนการต่อสู้อะไร คือมันไม่มีคน
คือแล้ว
นะแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้ไอ้ไอ้ปูเข็ม
อืม
โอ้โหก็เต็มที่เลยเหมือนกัน
อืม
นะฮะ ไปกันเนี่ยนับได้เลยโดนจับไปสี่อยู่ข้างนอกเอาน้ำให้กินผ่านลูกกรงเข้าไป
ฮะ
<laughs> คือมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห
พี่
แล้วเสร็จแล้วมาฟังมาฟังในคลื่นของฝ่ายพวกเขานะท่านผู้ชมฮะมันชัดเจนว่า เขาพยายามเรียกตัวช่วย ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าต้นทุนพวกเขาเนี่ยหมดแล้ว
โหพี่ ไม่จริงนะ
น่ายังไง
ใน Facebook เนี่ยนะครับปูเข็มเนี่ย
อ๋อไลฟ์เป็นหมื่น
ไลฟ์เป็นหมื่น
เอาแล้วทำไมเวลาเขาไป
ไลฟ์
นี่
ไล่เป็นหมื่นแล้วให้ใครไปช่วยที่
เป็นหมื่นแชร์เป็นพัน
แล้วบอกว่าเดี๋ยวคุณป้าอยู่ต่างจังหวัดคุณป้า
โรงพักไม่มีไปสักคนอ่ะ
อ่า
ส่งแรงใจไปช่วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเริ่มงานเดี๋ยวจะตามไปค่
อ่า แรงใจ
ผมก็ไม่เห็นมีใครไปสักคนหนึ่ง
ะ
ไม่แรงใจให้น้ำไม่ได้
อ่ะแล้วก็ติดคุกต่อ
พี่คือผมบอกตรงๆแล้วคุณปูเข็มคือตอนน้องมาแดงอะสมัยก่อนเราเรียกว่าแฟลชม็อบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ฮะ
อ่ะ
อดีตเนี่ยเป็นยังไงนะวันนี้คงจะจะคุยเรื่องอดีตเยอะละ
อ่ะ
แต่ตอนนี้ต้องพักสักก่อนพักสักครู่ครับ ของของรายการผ่าแหลกนะครับช่วงนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอย่างสุปริยาและเทพอมรพี่เต้ถือที่ว่าสุปริยา
สุปริยาขาวสวยหมวยอึมกระชับภายในกระชับภายนอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นะสำหรับสุภาพสตรีนะครับที่
ครับสุภาพบุรุษ
ต้องการดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ
แล้วก็เทพอมร
เพื่อผิวพรรณ นะผิวพรรณที่ดี
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าเป็นอาหารเสริมแล้วก็เป็นสมุนไพร
อ่า
มีประโยชน์ต่อร่างกายดีท็อกในตัว
ครับ
ส่วนผู้ชายก็
ครับ
เทพอมร
เทพอมร
ครับผมนะสำหรับผู้ชายที่ยังแก่งชะกาชาติชะกัน
นะ นะ
สู้บ่ยั่นในทุกสมรภูมิเนี่ย
ฮะฮะครับ
นะครับก็
อย่าลืมเทพอมรนะครับ
นึกถึง นึกถึงเทพอมรนะครับ
เทพอมรครับ
สนใจสั่งซื้อนะครับก็ตัวหนังสือตัวเบอร์โทรศัพท์
อ่าที่วิ่งอยู่ข้างล่าง
วิ่งตัววิ่งอยู่ข้างล่างนะครับแถบล่างสุดในบาร์ล่างสุดเลย
ครับ อืม
นะหนึ่งกล่องก็ของเทพมอนี่เจ็ดร้อย
อืม
นะครับสุปริยาก็ หนึ่งพัน บาทซื้อสามกล่องก็แถมหนึ่งกล่องในราคา สามพัน บาทแล้วก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับเทพอมรครับ เชสเต้
ครับ
สำหรับ ทุกผู้ทุกคนนะที่
ที่มีเส้นผม
ที่มีผม
ครับ
แล้วก็มีหนังศีรษะ
อืม
เชสเต้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยผลิตขึ้นมาเนี่ย
อืม
ด้วยสมุนไพรเป็นธรรมชาติล้วนๆนะกลิ่นก็หอมแบบเย็นๆธรรมชาติธรรมชาตินะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรง
ครับ
นะแล้วผมฟูไม่ใช่ว่าพออายุมากๆปั๊บผมผมสามารถจะฟีบนะครับ
ครับใช่ครับ
เชสเต้ช่วยได้ครับนะฮะช่วยทำให้ผมฟูมีเด้งขึ้นได้นะฮะ
ครับ bounce เขาเรียก
แล้วก็
bounce อืม
ครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องหนังศีรษะหนังศีรษะมีปัญหาเป็นรังแค
โอ้อันนี้เยี่ยมมากเลยเออ
<coughs> ก็โทนิกของเชสเต้
ครับผมฮะ
นะครับ แนะนำนะครับแชมพูเชสเต้ต้องใช้คู่กับอาหารผมของเชสเต้ตรงนี้นี่ไม่ต้องแม่มะนาว
จะได้คุณภาพที่ดีมากเลย
ครับไม่ต้องแม่มะนาวรับประกันผมนะยืนยันให้ เพราะว่าผมใช้ผมอย่างนี้
เนี่ย พ่อเกษตรนี่ตอบแทน
<laughs> ทุกวันนี้นี่ผมอย่างที่บอกฮะคือคุยกับแม่มะนาวผมผมจะขอค่าแต่ผมเพิ่มอยู่เนี่ย
<laughs> ครับ มันออกไปยาวเร็ว <laughs> ครับครับ
มันยาวเร็วนะครับนี่เพิ่งตัดมานะ ส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
ก็อดซิลล่า
ออสซิล่า
ออสซิลล่าออสซิลล่า
ก็อตซิล่านี่เกิดไม่ทันแน่ก็อตซิล่าเนี่ย
ไม่ทัน
ฮะ
ใช่ไหมไม่ไม่ทันก็อตซิล่าหรอกแต่พูดก็อตซิล่าได้
เอ็มดี
นะ
เอฟ ออสซิลล่า
เอ็มดี เอฟนี่ก็เป็นเป็นเป็นบริษัทผู้ผลิต
ครับ ครับ
นะมัน institution
อ๋อ
institution A นะครับเป็นผู้ผลิตเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ทั้งนั้นแล้วก็ที่เขาดังมากสุดคือ stethoscope คือหูฟัง
อ๋อหูฟังฮะ stethoscope ฮะฮะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะก็
ครับ
คือบริษัทนี้จะเป็นผู้เอ่อผู้สั่งให้ผลิต
ครับ
นะฮะแล้วความแม่นยำนี่สูง
อืม
นะครับสนใจนะครับศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้า
ศูนย์แปดสามหกศูนย์เก้าแปดสองสองเก้าครับ
ครับ ก็ อันนี้ของของของคนในครอบครัวครับ
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการนะครับ
<laughs> ช่วยเหลือกันได้นะ ครับแล้วก็อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวเห็นตอนนี้น้องสาวผมบอกว่าจะมีอย่างอื่นเข้ามาอ่ะเข้ากลับมานี่นะครับ
อ่า
อ่ะ
ครับผมเออ
เข้ามาผ่าแหลกนะฮะ ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่าอีกทีหนึ่งนะฮะก็คราวนี้ก็กลับมาเรื่องผ่าแหลกต่อซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมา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 ประเมินสถานการณ์กันว่า
ครับ ครับ
ในอดีตเนี่ยของ การต่อสู้ของหมายถึงว่าการที่จะ เปลี่ยนแผ่นดิน
อืม
นะหมายถึงว่าที่มันเกิดปัญหาวิกฤตบ้านเมืองตอนนี้
ครับ
มันเริ่มต้นจากที่กระบวนการพวกเขาเนี่ย
อืม
เขาเขาสร้างสร้างเครือข่ายสร้างคนมานะฮะ
ครับ
ตอนแรกๆนี่ ในช่วงประมาณสี่เจ็ด สี่แปดเนี่ย ถ้าพูดถึงเจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ย
ครับ
ต้นทุนที่เขาความน่าเชื่อถือที่สูงไหม
สูง
คือคือ
รายการเขาก็มีคนติดตามเยอะ
ที่ชอบรายการอะไรนะพี่
ตามหาแก่นแก่นอะไรก็ไม่รู้
อ่าไม่รู้ว่าผมก็ไม่
คือที่ชอบ
ตามหาแก่น
สนใจ
คือไปอยู่
ธรรม
ที่ไปแบบไปนั่งอยู่ตามเออก็คือ
ตามป่าเนี่ยตามหาแก่นธรรมนี่แหละ
ด็อก ด็อกเตอร์เจิมศักดิ์เนี่ยก็โอเคก็เป็น
อ่า
อืม
คนซึ่งมีมี
ถือว่าเป็นคนอ่ะ
อ่าเป็นคน
นะแล้วก็ให้ความรู้คือถ้าเกิดพูดในภาษาคน
อ่า
อืม
หมายถึงว่าพูดตามหลักความจริงตรรกะที่ถูกต้อง
อ่าก็แกก็ให้ความรู้
ประชาชนก็ฟังนะฮะ
อ่า
คือฟังแล้วโอเคเรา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 รู้ไม่มีนัยยะที่เป็น
เป็นพิษเป็นภัยอ่าเคลือบพิษ
เคลือบพิษ ไม่ได้เคลือบพิษมานะครับ
อืม
หรือไม่พี่ตอนนั้นไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนั้นเขาอาจจะเคลือบพิษแต่ประชา
เสรีวงศ์มณฑาอ่ะ แต่เรา
ก็เรา
เรา
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
ไม่รู้แล้วประชาชนเรายังถูกแบบ
อ๋อ อ๋อ
รับข้อมูลข้างเดียว
คือพี่คือ
มึน
เออ
ยุคผมเนี่ยต้องเข้าใจว่ายุคยุคพี่มันเกิดก่อน
อืม
อืม
มันเกิดก่อนวิกฤตวิกฤต
ครับ
อืมอืม
ทางการเมืองตั้งแต่ปีหนึ่งหกหนึ่งเก้า
อืมอืม ครับ
ยุคผมเนี่ยคนที่เกิดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยมัน
อืม
อ่า
ไม่รู้ว่า
อืม
อะไรเป็นอะไร
อะไรเป็นอะไรแล้วก็ถูกเรียกว่า
อืม
manipulate
อืมอืมอืม
ถูกเรียกว่าไอไอเรื่องโรงเรียนเนี่ยพี่ไอนักเรียนเนี่ยก็
อืม
ครับ
จะไปทำกิจกรรมปัญญาอ่อน
อ่า
อืม
คือคือคือเขาทำอะไรเนี่ยเขามอมเมา ในสมัยก่อนเนี่ยหลังสิบสี่ตุลา มาถึงหกตุลานะช่วงหกตุลาต่อเนื่องมาถึงปีสามห้าเนี่ย
ครับ
อืม
พฤษภาธมิฬเนี่ย
อืมอืม
เป็นช่วงที่นักนักเรียนนักศึกษาเนี่ยคนรุ่นนั้นนะยุคนั้นเลยนะฮะ
อ่ายุคผมเนี่ยถูกมอมเมา
ถูกมอมเมา มอมเมาในเรื่องของ ความความสุขส่วนตัว เป็นเรียกว่าสุขนิยมละ
ใช่ใช่เขาพยายาม
อ่า
เป็นเรื่องสุขนิยมละ
ผลักดันให้ให้นั่นให้ทุกคนวิ่งหาประโยชน์ส่วนตัวสนุกสนานสนุกสนาน
เอากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคือเป็นความบันเทิง
เออ
แข่งขันประกวดร้องเพลงเต้นรำอะไรทำนองนั้น
อ่าถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ยนะครับพี่ถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ยอ่าถ้าผมอย่างผมอะผมเป็นเด็กเรียนมันก็จะแข่งกันเรื่อง
อ่ารุ่นนั้นแหละ อืม อืม อ่าก็เรียน
การการเรียน
อืม
กิจกรรมแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมประกวดร้องเพลง
อืม อ่าใช่อันนี้คือเห็นประจำ
ประกวด เต้นเต้น
เต้นอะไรก็
อืม
เออเออเต้นประมาณ
ไม่รู้
ครับครับ
อย่างนี้แต่ว่า
อืม
อืม
แล้วก็เออต้องเป็นคนด
อ่า
ี อ่าก็อย่างเงี้ยที่มันก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะมียุค
คือซึ่งยุคนี้ ครับ
ที่รุ่นพวกเราอย่างผมคุณเกษตรเนี่ยคือรุ่นที่ประชานักศึกษาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าความไม่เป็นธรรมในสังคมเนี่ยมันมีเนี่ย
อ่าฮะครับผมฮะ อืม
อืม
ครับ
เขาก็ทำแบบเดียวกัน
อืม
เขาเรียกยุคนั้นว่ายุคสายลมแสงแดดอย่างคุณวิทยากรพูดเนี่ยคุณวิทยากรเนี่ยขึ้นมาต่อต้านยุคสายลมแสงแดด
อืม อืม
สายลมแสงแดดคืออะไรเย็นลงเนี่ยจัดงานเต้นรำที่มหาลัยทุก
อืมงานบอล
ทุกวัน
งานบอลลูมอืม
อ่านมาดู
เดี๋ยวคณะนั้นจัดเดี๋ยวไอ้นี่จัดเดี๋ยวไม่มีอะไรทำก็หาเรื่องจัด
ครับ อืม
แล้วคนเนี่ยสมัยต้องถือสูตรหนึ่งอันแล้ววิ่งไปเรื่อยๆนะถือสูตรไปใส่เพื่อไปเต้นรำเขา
อืม อ๋อ
อ๋อ
บังคับให้บีบบังคับให้คนเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องประเภท
อืมอืม อืม อืมอืม
สนุกสุขสนาน
อืม
อ่า
ตลอด อดนะฮะ
อืม
อ๋อ
เต้นรำต้องเป็นไม่งั้นเชยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ไอ้รุ่นพวกผมนี่มันประเภททนกันไม่ได้อ่ะ
อย่างกรณีของรุ่นรุ่น
อ๋อ
ทำไมพี่เดี๋ยวก่อนถามทำไม
รุ่นพี่สายันนี่มันคือ
คือผมว่ามันเพ้อเจ้อ
มันเป็นเรื่อง
เพอเจอ
มันมันมันเป็นเป็นกันแยกแยกกันเรื่องของทัศนะในช่วงนั้นเนี่ยอย่าง
ใช่
อ่า
กรณีของเอ่อเสรีวงษ์มณฑา
อ่านั่นเขาสไตล์นู้นเลยอ่ะ
อันนั้นก็คือเขาจะไปสไตล์แบบตริดติดชึ่งไปเรื่อยๆ
เขาแบบนั้นเลยอ่ะ
ซึ่งอยู่ในยุคเดียวกันเนี่ยฮะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อก็คือยุคหนึ่งก็ตะ
อ่า
ใช่ใช่
ลิติดเชิงอีกยุคหนึ่งก็ออกไปออก
อ่า
เออ
ไปออกไป
ไม่คุณต้องเข้าใจนะจริงๆ
เออ
อ่า
แล้วไอ้การบีบบังคับในสภาพสังคมในการศึกษาผม
อ่า
ฮะ
คิดว่าคนในรุ่นผมคงจะเข้าใจอ่ะ
ครับ
อ่า
คือคุณไปคิดเรื่องประเภทที่ว่าเพื่อส่วนรวมอะไรเนี่ยเขาบอกนะว่าคุณเป็นคอมมิวนิสต์
อืม คิดเกินไปใช่แล้วก็เป็นคอมมิวนิสต์คิดคิดเกินไป
แค่เราคิดเห็นแตกต่างเราต้องการให้เห็นบ้านเมืองเฮ้ยทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย
อืม
อ๋ออ๋อเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
หาว่าโดนข้อหาคอมมิวนิสต์ตลอด
อืม
นะฮะ
อ๋อ
มันก็จะไม่เป็นไรอ่ะเราก็คิดว่าเราไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์นะเพราะมันเป็นไม่ได้อ่ะนะฮะ
ครับ
อ๋อ